ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี FC ครับห่างหายกันไปหลายมือเลยนะครับผม กลับมาแล้วครับผมพอดีว่าติดงานหลายนะครับช่วงนี้เร่งส่งรถหลายนะครับผมก็เลยแล่หน้าแล่หลังบ่มีเวลาถ่ายคลิป <laughs> ครับมาแล้วครับผม ลูกค้าเพิ่นขอไว้ตัวใดเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยถ่ายเรื่อยๆนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเริ่มกันรถน้อยเลยครับผู้ใดอยากได้รถ ขนาดครอบครัวนะครับราคาย่อมเยาขนาดครอบครัวใส่เฮ็ดหน้าเฮ็ดมันเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกัน L3218 ครับ มา ราคาโปรโมชั่นแบบถูกๆเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ราคาถูกมาเลยครับคลิปนี้ ใส่ในครอบครัวครับเฮ็ดหน้าได้สบายๆครับ ไปอัดฟางไป ไถหน้าปั้นหน้าได้ เฮ็ดได้ปีนึงกับ โอ้ได้หลายไร่นะครับหลายสิบไร่นะเกือบ100ไร่พุ่นนะ คันถ้าเขาใส่แบบเล็งอีหลีมันก็ได้หลายนะครับผมเขาก็ใส่แค่ในครอบครัวรับจ้างพี่น้องนิดหน่อยจังซี่ก็ ปีละ40-50 ไร่จังซี่ก็สบายอยู่แล้วครับผมเนี่ย L3218 ครับปี63ครับผม 2,799 ชั่วโมงนะครับผู้ใดบ่ซีเรียสเรื่องชั่วโมงทำงานนะครับอยากได้รถใส่ในครอบครัวคันนี้เลยครับผม เพราะว่ามันสตาร์ทไว้มันก็ชั่วโมงก็แล่นแล้วนะครับ รถคันนี้ก็บ่ได้เบิ่งว่าบ่ได้เป็นแบบใช้งานหนักมานะเบิ่งสีสันก็ยัง มันก็ยังงามนะครับคันนี้รถงามเลยเด้ นะครับรถงามเลยชั่วโมงหลายซื่อนะชั่วโมงทำงาน 2,799 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราเอาไปใช้งานเจ้าของก็ คือหลายก็บ่ได้อิหยังดอกครับผมมันก็ใช้งานได้ปกติครับ 4-5,000 มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้ รถปี63ครับราคาเงินสดแค่ 285,000 บาทครับ 285,000 บาทนะครับ อันนี้บ่ทันเก็บใหม่นะครับ จองแล้วจังสิเฮ็ดให้ใหม่เด้อ 285,000 นี่พร้อม ปรับสภาพให้ใหม่นะครับผม ราคานี้คือได้ผ่านหลังนำนะครับ 285,000 ดาวเริ่มต้น 20,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้น 20,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีถึงบาทเลยปรับสภาพให้ใหม่พร้อมนะครับเก็บที่เก็บหยังให้ใหม่อีก นะครับผม ซื้อสดกับลดได้อีกนะครับผมสอบถามได้เลยนะครับ ราคานี้นะผ่านหลังกับมีผ่าน3,500ครับ มีให้เลือกนะครับผมผ่าน3กับผ่าน5นะครับ อย่างหลังยังงามครับอย่างหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่อย่างหลังยังงามอยู่นะครับอย่างหลังสภาพดี ทั้งสองข้างนะครับ มา ข้างหลังครับ วิดีโอผมก็บ่ค่อยได้ใส่นะครับเพิ่นซูมไว้บ่ค่อยได้ใส่ นะครับเฟืองถ่ายอีหยังก็บ่ทันได้ซ่อมนะครับบ่ทันแกะหยังเลยนะครับมาเดิมๆ ตัวนี้ถือว่า เจ้าของเดิมเพิ่นดูแลดีนะครับ เพิ่นดูแลดี รถแบบ บ่ฮู้ว่าใช้งานหยังนะมันบ่หนักเลยนะครับ 2,700 ชั่วโมง ทุกอย่างยังคือเก่าเบิดครับบ่มีตำหนิเลยนะครับ แม้แต่เบาะก็ยังบ่ขาดครับผมมีแค่ยางหน้าที่มันเบิดไปข้าง ทั้งข้างนะครับ เนี่ยพวกใบมีดก็ยังเต็มนะครับคันนี้นะครับผม สภาพดีชั่วโมงหลายซื้อนะผู้ใดอยากได้ราคาถูกๆต้องคันนี้นะครับใส่งานกับบ่มีปัญหาหรอกครับการใช้งานนะครับแต่ทางร้านเก็บให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายยังไม่กับเครื่องทำงานได้ปกติบ่ได้มีปัญหายังใส่ได้อีกยาวๆครับผม นะครับ ตัวนี้ปี63ครับเดี๋ยวย้ำมาอีกครับปี66 1,200 ชั่วโมงนะครับ 1,200 ชั่วโมงตัวนี้ ปี66ครับราคา 335,000 บาทนะครับอัพขึ้นมาเนี่ย 335,000 บาทครับดาวเริ่มต้น 30,000 นะครับ ลืมเอาเรื่องงวดนะครับค่านี้งวดย่อย 2,000 นะครับงวดต่อปีก็คือเดือนที่1ถึงเดือนที่11เดือนละ 2,000 บาทนะครับงวดย่อย 2,000 งวดปีวันนี้เดือนที่12เป็นงวดปีอยู่ที่ 46,000 นะครับ 46,000 46,000 กับอีกหลักสิบนี่แหละครับผมงวดบ่ได้หลายนะตกปีนึงก็ตกปีละ 68,000เนาะประมาณปีละ 68,000 บาทต่อปีนะครับงวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 46,000 บาทนะครับผมดาวแค่ 20,000 บาทครับ วันนี้ มาคันนี้นะครับดาว 34,000 335,000 ดาว 30,000 ครับอุปกรณ์ซ้ำกันนะครับผ่านหน้าผ่านหลังคือกัน นะครับผมสภาพรถจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันปีใหม่กว่าใส่งานมา1,200 ชั่วโมงนะครับข้างหน้าอีหยังกับบ้านแกดอกครับคาดอีหยังก็ยังเดิมอยู่อย่างหน้าเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนให้ใหม่แต่ว่าอย่างหลังก็สิให้อย่างเดิมนะครับผมว่าท่านเห็นอย่างเลย นะครับวันนี้ผ่อนนะครับถ้าผ่อนก็งวดย่อย 2,000 ครับงวดใหญ่อยู่ที่ งวดปีอยู่ที่ 56,000 นะครับ 56,000 บาทครับ นี่ ก็คล้ายๆกันนะครับบ่ท่านได้มีแกะบ่ท่านได้มีซ่อมหยังนะครับคือกัน สภาพดี สองคันแล้วนะครับเบิ่งสองคันนี้คือดาว 30,000 ละคันนี้ดาว 30,000 คันแรกดาว 20,000 นะครับแต่คันนี้ปี66ปีล่าสุด 1,200 ชั่วโมงนะครับ งวดใหญ่ 2,000 งวดใหญ่ 56,000 ตัวนี้46,000 ต่างกัน 10,000 เลยนะครับต่างกันปีละ 10,000 นะครับ สองคันนี้เดี๋ยวย้ำอีกคันหนึ่งครับรถปี2566นะครับ800กว่าชั่วโมง800กว่าชั่วโมงคันนี้ราคา355,000นะครับ 355,000 บาท ยางหน้ายางหลังงามนะครับบ่ต้องเปลี่ยนเลยสภาพดีเลยคันนี้นะครับ800กว่าชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ สภาพใหม่คือกันนะครับใหม่คือกันบ่ทันดีแกะยังดอกครับ มาแบบ 2A บวกบวก นะครับ สภาพมาแบบใหม่ๆเลย800กว่าชั่วโมงแค่นั้นเองราคาเงินสด 355,000 ดาวเริ่มต้น 40,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 40,000 บาท งวดย่อย 2,000 คือกันนะครับงวดปีอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ58,800ประมาณนี้นะครับผมผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เด้อครับเด้ออุปกรณ์คือกันครับผ่านหน้าผ่านหลังคือกัน เดี๋ยวหาช่องทางเข้าไปเบิ่งข้างหลังก่อน ครับรถตายครับแคบ ใส่ได้เงินดาวน์นะครับ รับรถได้เลยครับบ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มครับ ปรับสภาพให้ใหม่ส่งฟรีนะครับ เบิ่งครับ งามบ่หันใหม่ๆเลยนะครับนี่ ข้างหลังนี่แทบสิบ่ได้ใช้งานเลยนะครับ ยังใหม่ๆเลยนะครับ ผมสภาพดีครับสามคันนี่บ่มีซ่อมนะครับบ่มีแกะบ่มีซ่อมนะครับ อันนี้สรุปเลยสามคันนี่ผมย่างมาปั๊บเลือกเอาสามคันนี้เลยนะครับ ส่วนอื่นๆก็จังซี่เลย ผมบ่ทันได้ถ่ายเพราะว่า ผมจำเอานะครับ <laughs> ท่องจำเอาเบิ่งแล้วก็จำเอามาอันนี้เลยถ่ายสดเลยนะครับผมคัน32บ่ค่อยมีรถใช้งานมาหนักหรอกครับผมนี่มีแต่จังซี่ล่ะมีแต่ใหม่ๆอยู่นะครับ มีแต่รถใหม่ๆสภาพดีบ่ค่อยได้ซ่อมนะ32แรง ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้นะครับเด้อราคาเบาๆจังซี่ครับ0610244343ครับเบอร์โทรศัพท์0610244343ครับ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าจะ add เฟซบุ๊กก็ได้นะครับชื่อเซลแมนนะครับเด้อครับร้านอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผมติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับเด้อโทรเข้ามาสอบถามปรึกษา กันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอา นี่ละราคาเบาๆมาฝากกันครับเดี๋ยวเข้า ไปต่อคลิปหน้ากัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมไว้นะครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ